ค่ะตัดเลยครับ
ตัดเลยนะครับ4-5 ส่วนนะครับผม มาแล้วจ้ากางเกงไม้บาน
ตัวนี้ส่งฟรีทุกลูกนะคะลูกค้า ส่งฟรีทุกกระสอบเลยนะ
ส่งฟรี
ส่งฟรีทุกลูกค่ะ 2,200
นี่
4-5 ส่วนกางเกงแม่บ้านนะคะลูกค้าส่งฟรีทุกกระสอบเลยนะ มีทั้งเอวปกติและเอวยืดนะคะลูกค้า ขาแบบคละไซส์เลย 2,200 บาทส่งฟรีทุกกระสอบ คุ้มแน่นอนประมาณ160 ตัวนะคะ บนแบรนด์แน่นอนฉ่ำๆเลยผ้าสวยผ้าใหม่
นี่ไม่จริงครับ
บนลินินด้วยนะคะลูกค้าเนี่ยโอเนวี่ลินิน
อัน
ลินิน 100% เห็นปะ
นี้เก็บ 100%
เนี่ยปนแบรนด์แน่นอนลูกค้าไม่ต้องห่วงผ้าสวยผ้าใหม่นะคะ ผ้าสวยผ้าใหม่เลย
นี่ ขอโบ
2,200 ส่งฟรีทุกลูกลูกค้าลูกใหม่ลูกเก่าก็ส่งฟรีหมดนะ จะลูกใหม่ลูกเก่าเราก็ส่งฟรีให้นะคะลูกค้า
วันนี้
2,200 บาทนะคะ ตัวนี้จะปนลีนินด้วยอะไรด้วยมีกระเป๋าข้างด้วย 2,200 บาทส่งฟรีทั่วประเทศลูกค้า ผ้าสวยผ้าใหม่แน่นอน เพื่อจะจับขาก็ลูกอย่าจับอย่าจับอย่าจับ
นี่
ปนแบรนด์นะคะลูกค้า
นี่คาวโบเลย
ผ้าใหม่ผ้าสวยคละไซส์นะคะลูกค้า กินลมขึ้นกินลมขึ้นต้องอย่ามันนิดนึงนะ เนี่ยลูกค้า ควรเอานะ3 ส่วน 4 ส่วน 5 ส่วน 6 ส่วน 7 ส่วน เพิร์ดครับมาเพียนะ
มันมาไว้หน้า
ไม่ได้ลูกมันสั่นลูกค้าดูอยู่ครับ
มันก็มันดัน
อย่าจับ เอาจักรยานมาเอาไปมาเอา
นี่
10 รอบไปเลย เร็ว มาซิไง ค่ะกระสอบใหม่มีนะคะลูกค้ามารับหน้า ได้จะส่งได้ทั่วประเทศนะส่งฟรีนะ ส่งนี่ลีนินเขียว
นี่
ไม่เคยเห็นลีนินเขียวอันนี้เลย
พัน
ลีนินเขียว วิ่งเข้าไป ใครจะรู้มั่งว่าชีวิตเรา
เป็นทดแค่ไหน
รันทดแค่ไหนจริง เพิร์ทครับ มาพูดแล้วนะไม่พูดหลายๆทีนะครับไม่จับนะลูกไม่จับ
ทำไมแม่วุ้ตาม
จับมือนะ
มาหยิบให้หน่อยดีกว่าสวยมากลายตะขอ
ทำไมแม่วุ้ตามตรงนี้
หยิบ ให้หน่อยหยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อยหยิบทีละตัวให้ส่งให้หน่อย หยิบมา
พูดด้วย
ปนแบรนด์นะลูกค้านะ
พูดด้วย
หยิบให้หน่อยดิหยิบส่งมา ช่วยกันรีวิวลูกค้าเขาวอกเลย เขาวอกเลยกีก้าสวยมากนะพี่นะผ้าใหม่นะ
ไม่ด้วย
งานคมกริบเลย ต้นทุนแค่ไม่กี่บาทเองหลักสิบเอง10 กว่าบาทลูกค้าเพิร์ดครับ ผ้าสวยผ้าใหม่แน่นอน3 ส่วน4 ส่วน5 ส่วนนะลูกค้า
มาเลยไปเล่นนู่นไปนู่นมา เอามาเลย ไปไปไปเอาจักรยานไป
เนี่ยลูกค้าปนแบรนด์นะคะปนแบรนด์
อ๋อผิดขาดิครับผิดขา
ผ้าใหม่สีฉ่ำเลยผ้าไซส์ปกติค่ะ
ไป หนึ่งสองสาม ไปเร็วเร็ว
ปนแบรนด์สวยๆเลย
ไปเล่นด้วยดิ
ส่งฟรีทุกลูกนะลูกค้านะ ไล่แต่อีที่ค่ะก่อนตัวนี้ค่ะจำด้วย4-5 จุดจำบางตัวก็เป็นเอวยืดนะลูกค้านะประมาณ160 ตัวนะคะคละไซส์ ติดลีนินด้วยอะไรด้วย
ล่วง
ล่วงละหนึ่งโอ้ยลูกค้าลีนินเยอะอะ ลีนินเยอะนะ ดูชั้นสีผ้าซะก่อน สีสันสดใสค่ะพี่ ผ้าใหม่ด้วยมีชายไปกว่าครึ่งขายดีแน่นอน
นี่
ต้นทุน10 กว่าบาทเอง
กางเกงแม่บ้าน
12-13 บาทต่อตัว เอวยืดเยอะด้วยเสริมตูดได้เลย ปนแบรนด์นะคะลูกค้าผ้าสวยผ้าใหม่ไม่ต้องไปทำเลยแขวนขายได้เลยจ้ะ
นี่บางชิ่วเลย
แขวนขายได้เลยจ้ะ ผ้าใหม่เลยลูกค้า
นี่
คนเอานะตัวนี้ป้ายกีก้านะลูกค้าปักด้วย
ขาวโบง ส่งฟรีทุกลูกเลยครับ
ทุกลูกส่งฟรีหมดเลยนะทุกลูกส่งฟรีหมดจ้ะ เหมือนมันแกล้งนะ จริง ลูกค้าปนแบรนด์นะ
ผมเสี
กางเกง4-5 ส่วนแม่บ้าน
ยวชวน เสียวชวนฝากกอง
เนี่ยนี่ลินินอีกแล้ว ลินินเยอะมาก
นี่ สวยฮะ
ผ้าสวย เนี่ยลูกค้า บางคนเขาเอาไปแขวนขายที่ตลาดตัวละ70-80นะลูกค้าต้นทุนตัว10 กว่าบาทเองนะ ตัวไหนลินินพี่ก็ขายแพงได้เลยอย่างเงี้ย ลินินผสมนะคะ แต่ผ้าเขาก็จะนิ่มๆนิดนึง ค่ะเพลงโดนปะ
นะไม่โดนพี่
เพลงโดนปะ
เล่นที่
ชัวร์นะ
ตัว
ใครรับลูกรีวิวแจ้งนะพี่นะลูกใหม่ก็มีนะคะ
ชีวิตโดนแฟน
4 5ส่วนตัวนี้ป้าย Giga นะลูกค้านะมารับหน้าร้านก็ได้จัดส่งก็ได้ทั่วประเทศนะคะทุกวันอุ้ยโทษ ทุกวันนะร้านหยุดทุกวันที่1กับ16นะลูกค้านะเหมาคันได้เลย ปนแบรนด์แน่นอนตัวนี้ลีค่ะ งานกระสอบปนแบรนด์แน่นอน150 160 170นี่บางกระสอบนะคะพี่ ตีกลมๆให้150ตัวก็ได้
ขายตัวละ99สวยฮะ
ขาย วันก่อนพี่เห็นขายตัว80 บาทลูกค้ากำไรกี่เท่าอ่ะ5-6 เท่านะแต่ลูกค้าก็ต้องไปแยกทำราคาด้วยนะ ตัวไหนแบรนด์ก็เอาเลย ลินินก็เอาเลยเนี่ย
เนี่ย
ค่ะไปยิงป้ายเอาอีกทีนะคะ ยิงป้ายเอานะ ขาวโบ๊ะเนาะ
โอ้คาโบเลย
ผ้าสวยลูกค้าดู รีวิวให้ดูทุกตัวนะคะอยากได้ลูกรีวิวก็เอาเลย
ลูกไม้ก็ส่งฟรี
ลูกใหม่ก็ส่งฟรี
ลูกรีวิวก็ส่งฟรี
ลูกนี้ก็ส่งฟรี ลูกค้ามารับหน้าร้านก็ลดราคาให้อีกนะ มารับเองลดให้โอ้ยทำไมมันเยอะจังวะ
จัดไป โอ้โห ผมจัดเลย ทำไมเยอะจังอะ
ทำไมมันเยอะจังอะกระสอบเนี่ย ลูกค้าน่ะ150 160ตัวเนี่ย5 ส่วน 6 ส่วน 7 ส่วน
มีหมดฮะ
มีหมดเลย3 ส่วน 4 ส่วน 5 ส่วน 6 ส่วน 7 ส่วนบางคนใส่เป็นขายาวได้เลย
เนี่ยสกอตนี่ก็สวย โอ้
ค้าไซส์นะคะลูกค้ามีเล็กมีใหญ่นะ
นี่ก็สวย
โอ้ยลินินสีฟ้าลูก ลินินสีฟ้าเก๋มากเลยไม่ค่อยเห็น เมื่อกี้เจอเขียวแป๊ดไปเลยนะ เจอสีฟ้าเขียว
โอ้เยอะจัง
เออว่ะทำไมมันไม่หมดสักทีอ่ะ เธอดีนิมสีนี้ สวยเนาะลูกค้า เอ้ยดูวันนี้ดูวันนี้ ดูวันนี้สวยมั้ย
เสียวว่ะ
ค่ะ
อุ้ย เร็ว ในกาตัวนี้ไงต่อเดย
อะไร
อ่ะเพิร์ดพูดนะเพิร์ด
พี่เขาเล่นด้วยเขาเลยขับพี่เขาไม่ได้แกล้งเพิร์ดพี่เขาจะไล่วิ่งไล่เพิร์ดไงเพิร์ดก็ขับหนีไปเลย
เพิร์ดพูดนะ
เพิร์ดก็หนีไปเลย
ควรดีนะ
อย่าแกล้งเพิร์ดนะไม่แกล้งหรอก
เขาไม่แกล้งหรอกเขาไล่จับเพิร์ดอ่ะ
ไม่แกล้งเพิร์ดหรอก เขาเล่นด้วย อย่าแกล้งเพิร์ด พี่เขาเล่นด้วยลูก
ผ้าจะหมดแล้ว
นี่ลูกค้าสวยนะดูเด่นพาสะบัดสขาหักเลยนะ เนี่ยผ้าสวยลูกค้า3 ส่วน 4 ส่วน 5 ส่วน 6 ส่วน เนี่ยบางตัวขายเป็นแบบยาวได้เลยลูกค้าบางคนใส่อะเนาะ ชิวๆค่ะลูกค้าใส่ไปใส่บาตรได้ เข้าวัดเข้าวา เป็นกางเกงขายง่ายนะคะรุ่นนี้
ได้หมดเลย
ใส่กับเสื้อหนาวเมื่อกี้ก็ได้ปะ
คู่กัน
ได้อยู่ ค่ะอุ้ยตัวสุดท้ายขาวโบ๊ะ
นี่ตัวสุดท้ายครับ
โอ้โห
นี่ตัวหนึ่ง
ขาวโบ๊ะหมดยังโหโกงลูกค้าอีกแล้ว
ตัวนี้
มันสวยมาก
นี่ไงตัวนี้โอคาโบ
ส่งฟรีทุกลูกนะลูกค้านะ ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ